สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นไทยชูการ์ เทอร์มินอลหรือ TSTE ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัทไทยชูการ์ เทอร์มินอล จำกัดมหาชน หรือ TSTE จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2519 โดยกลุ่มนักอุตสาหกรรมน้ำตาลประกอบด้วยโรงงานน้ำตาลจำนวน 9 โรงงาน เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งโดยใช้ชื่อว่าบริษัท เดอะไทยชูการ์ เทอร์มินอล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มีเป้าหมายเพื่อใช้คลังสินค้าและท่าเทียบเรือ บนพื้นที่ 93 ไร่ ต่อมาได้มีการซื้อที่ดินเพิ่มเติม ปัจจุบันขยายพื้นที่เป็น 153 ไร่ เพื่อใช้เป็นที่เก็บพักรอสินค้าน้ำตาล กลุ่มบริษัทไทยชูการ์ เทอร์มินอล เป็นผู้นำในด้านการให้บริการด้านโลจิสติกส์และดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารและบรรจุภัณฑ์ โดยมีบริษัทซึ่งประกอบธุรกิจหลักได้แก่ ให้บริการท่าเรือคลังสินค้าและขนถ่ายสินค้า ซึ่งมีน้ำตาลทรายดิบ น้ำตาลทรายขาวเป็นสินค้าหลัก ในส่วนของคลังสินค้านอกจากจะใช้เก็บพักรอ การส่งมอบขึ้นเรือเดินสมุทรแล้วบริษัท ยังให้ลูกค้าเช่าเพื่อเก็บสินค้าอื่นๆ ได้แก่ข้าวสารน้ำมันพืช และสินค้าทางการเกษตรอื่นๆ เพื่อรอส่งมอบ ขึ้นเรือเดินสมุทรไปต่างประเทศ หรือขนส่งออกไปจำหน่ายภายในประเทศได้อีกด้วย ในส่วนธุรกิจอาหารประกอบด้วยโรงงานแป้งสาลี โรงงานกลั่นน้ำมันปาล์ม และธุรกิจบรรจุภัณฑ์อื่นๆ ประกอบด้วยโรงงานบรรจุภัณฑ์และซื้อมาขายไป รวมทั้งการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ โดยกลุ่มบริษัททั้งหมดตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกัน ทั้งนี้ธุรกิจท่าเรือของกลุ่มบริษัทตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณถนนปู่เจ้าสมิงพราย ตำบลสำโรงกลาง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ประกอบด้วยท่าเรือ 3 ท่าได้แก่ 16A 16B และ 16C โดยที่บริษัทไทยชูการ์ เทอร์มินอล บริหารท่าเรือ 16A และ 16B เป็นท่าเทียบเรือเพื่อการขนส่งสินค้าเกษตร อาทิเช่น น้ำตาลข้าวสาลี น้ำมันพืช น้ำมันปาล์มดิบ และน้ำมันปาล์มผ่านกรรมวิธี ทั้งสินค้าที่เป็นลักษณะเทกองและกระสอบ รวมไปถึงสินค้าที่บรรจุในฉลอม และในส่วนของท่าเรือ 16C เป็นท่าเรือเพื่อการขนส่งสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ บริหารงานโดยบริษัทปู่เจ้าคอนเทนเนอร์เทอร์มินอล เป็นบริษัทร่วม PCCT ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัท RCL Logistics จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท RCL กับ TSTL โดย TSTL ถือหุ้นในสัดส่วนร้อยละ 20 ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายบริษัทมีลูกค้าหลักคือโรงงานสมาชิกซึ่งมีผู้บริหารและผู้ถือหุ้น เป็นกรรมการบริษัท ส่วนลูกค้าเป้าหมายคือ บรรดาโรงงานน้ำตาลนอกกลุ่มและโรงงานน้ำตาลอิสระซึ่งมีทำเลที่ตั้งโรงงานที่เหมาะสมในการขนส่งสินค้าเข้ามาใช้บริการ ได้แก่กลุ่มโรงงานในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง โดยมีสถานีส่งออกที่บริเวณขนถ่ายที่ใกล้ที่สุดคือจังหวัด สมุทรปราการซึ่งอยู่ใกล้อ่าวไทย ห่างออกไปจากท่าเทียบเรือน้ำลึกในจังหวัดชลบุรีคือแหลมฉบัง ศรีราชาและเกาะสีชัง สำหรับโรงงานน้ำตาลที่ตั้งอยู่ในภาคกลางแถบจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีจะขนส่งสินค้ามาทางด้านวงแหวนอุตสาหกรรมทำให้การคมนาคมขนส่งมีความสะดวกรวดเร็วและประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น จะทำให้ปริมาณสินค้าที่เข้ามาใช้บริการไม่เฉพาะ สินค้าน้ำตาลเท่านั้นพืชผลทางการเกษตรอื่นๆก็จะได้รับผลดีจากความสะดวก ในด้านการคมนาคมด้วยเช่นกันและเพื่อรองรับปริมาณสินค้าที่จะเข้ามาในใช้ บริการบริษัทได้ปรับปรุงประสิทธิภาพทั้งด้านการให้บริการและการขนถ่ายสินค้าให้มีความรวดเร็วยิ่งขึ้นทำให้เกิดความสะดวกและเกิดผลประโยชน์สูงสุดแก่ลูกค้าและเป็นการจูงใจให้นำสินค้ามาใช้บริการ ของบริษัทให้มากยิ่งขึ้น ในส่วนของบริษัทปัจจัยที่สามารถแข่งขันกับธุรกิจที่ตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงคือความสะดวกในด้านทำเลที่ตั้งเนื่องจากบริษัทมีคลังสินค้าตั้งอยู่ติด แม่น้ำเจ้าพระยาสะดวกแก่การขนถ่ายสินค้าโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเคลื่อนย้ายสินค้าหลายทอด มีการบำรุงรักษาสถานที่เก็บสินค้า เพื่อรักษาคุณภาพของสินค้าให้อยู่ในสภาพดีตั้งแต่เริ่มนำเข้า จนถึงส่งมอบตลอดจนการใช้เครื่องจักรอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสามารถทำงานได้ด้วยความรวดเร็วและทันกำหนดเวลา นอกจากนี้ทำเลที่ตั้งของท่าเรือบริษัท ที่อยู่ใกล้สะพานภูมิพล 1 และ 2 ทำให้ลูกค้าภาคกลาง และภาคตะวันตกของประเทศประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่งทางเรือเพื่อส่งออกโดยไม่ต้องขนส่งทางรถไปถึงท่าเรือน้ำลึก แถบอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี บริษัท TS คลังสินค้า ลักษณะธุรกิจคลังสินค้าและรับฝากสินค้าประกอบกิจการคลังสินค้า ไซโลและห้องเย็น พ.ศ. 2558 มีอาคารคลังสินค้าแบบเทกองหนึ่งหลังพื้นที่ 8,767 ตารางเมตร และสามารถรับฝากน้ำตาลได้ 65,000 ตัน และในปี 2558 ได้สร้างโกดังสินค้าจำนวน 2 หลัง ได้แก่โกดังเก็บสินค้าหมายเลข 43 พื้นที่ 2,613 ตารางเมตร และโกดังเก็บสินค้าหมายเลข 45 พื้นที่ 6,773 ตารางเมตร เพื่อรับฝากน้ำตาลทรายขาวบรรจุกระสอบละ 50 กิโลกรัม และเช่าคลังสินค้าจากบริษัทไทยชูการ์ เทอร์มินอล โดยมีรายการระหว่างกัน ได้แก่ค่าเช่าคลังสินค้า ค่าเช่าที่ดิน ค่าขนถ่ายและค่าบริการ ซึ่งคิดอัตราในราคายุติธรรมและเท่ากับที่คิดกับลูกค้าทั่วไป บริษัท TS Farming ลักษณะธุรกิจโรงงานแป้งสาลีผลิตและจำหน่ายแป้งสาลีโดยสั่งเมล็ด ข้าวสาลีซึ่งเป็นวัตถุดิบมาจากต่างประเทศทั้งหมด เพื่อนำมาโม่เป็นแป้งสาลี มีทั้งแบบโปรตีนสูงและต่ำ โดยแป้งสาลีแต่ละชนิด ที่ผลิต จะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบผลิตสินค้าที่แตกต่างกัน หากเป็นแป้งสาลีโปรตีนสูง จะเหมาะสำหรับผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบะหมี่สด ขนมปังและอาหารสัตว์ ในขณะที่แป้งสาลีโปรตีนต่ำจะเหมาะกับการผลิตบิสกิต เค้กซาลาเปาปาท่องโก๋หรือแป้งอเนกประสงค์ บริษัท TS อุตสาหกรรมน้ำมัน หรือ TSO คือโรงกลั่นน้ำมันพืชที่อยู่ใกล้ท่าเรือซึ่งสามารถขนส่งน้ำมันพืชจากเรือขึ้นบก และจากบกลงเรือได้ กอบกับ TSO มีถังบรรจุน้ำมันพืชจำนวนมากทำให้ผู้ประกอบการสามารถประหยัดค่าขนส่ง ทั้งในส่วนของการ ขนส่งวัตถุดิบและสินค้าสำเร็จรูปได้ บริษัท TS ขนส่งและโลจิสติก โรงงานบรรจุภัณฑ์และโลจิสติก TSTL ให้บริการบริษัทในเครือเป็นหลัก มีกำลังการผลิต ดังนี้ ผลิตขวด 1,500,000 ขวดต่อเดือน ผลิตฝา 2,900,000 ฝา ขวดต่อเดือน บริษัท TSG Trading ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์และห้องพักอาศัย และซื้อมาขายไปสินค้าอุปโภคบริโภค ครับ นี่ก็เป็นรูปโครงสร้างธุรกิจ และรายได้ของบริษัท TSTE มีธุรกิจท่าเรือและคลังสินค้า ดำเนินงานโดย TSTE และ TSW ธุรกิจอาหาร ดำเนินงานโดย T-Mill และ TSO ธุรกิจบรรจุภัณฑ์และอื่นๆดำเนินงานโดย TSTL และ TSG โครงสร้างรายได้ของกลุ่มบริษัท บริษัทไทยชูการ์เทอร์มินอลธุรกิจขนถ่ายสินค้าและบริการท่าเทียบเรือ ในปี 2562 มีรายได้ 420 ล้านบาท บริษัท TS คลังสินค้า มีรายได้ 142 ล้านบาท บริษัท TS ฟาวมิน ผลิตและจำหน่ายแป้งสาลีมีรายได้ 1,485 ล้านบาท บริษัท TS อุตสาหกรรมน้ำมัน ธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำมันปาล์มมีรายได้ 540 ล้านบาท บริษัท TS ขนส่งและโลจิสติก มีรายได้ 266 ล้านบาท บริษัท TSG Trading มีรายได้ 10.89 ล้านบาท รวมรายได้ในปี 2562 มีรายได้ 2,867 ล้านบาท การถือหุ้นก็ถือหุ้นในบริษัท TS คลังสินค้าอยู่ 64.13% TS Farmin 68.86% TSG Trading 79.78% TS ขนส่งและโลจิสติก 85.90% TS อุตสาหกรรมน้ำมัน 97.48% ในปี 2562 ก็มีกำไรอยู่ที่ 200 ล้านบาทนะครับ ครับนี่ก็เป็นรูปโครงสร้างรายได้แยกตามประเภทธุรกิจ ก็มีรายได้จากธุรกิจบริการในปี 2562 อยู่ที่ 553 ล้านบาท ธุรกิจขายสินค้า 2,007 ล้านบาท ธุรกิจขายอสังหาริมทรัพย์ 30 ล้านบาท ครับข้อมูลทั่วไปของไทยชูการ์เทอร์มินอลก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นหนี้สินรวมลดลง ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้นกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ROA หรืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น ROE หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น มี PE เหลืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ 14.61 เท่า มี PBV เหลืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 0.82 เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ 8.54 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 2.86% TSTE ก็จะจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งนะครับ TSTE ก็มีพาอยู่ที่ 0.50 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 25.88% ผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทน้ำตาลขอนแก่น 23.82% นายชนะชัย 16.65% บริษัทประจวบอุตสาหกรรม 9.97% นางเยาวนะ 8.17% นางสาวเยาวลักษณ์ 7.10% จำนวนหุ้นจดทะเบียนก็มี 383.33 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีอยู่ที่ 5.30 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 7.75 บาท TSTE ก็มี Market Cap อยู่ที่ 2,683 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 308 ในตลาดหลักทรัพย์ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ